แทนแทนวันนี้เราจะมาพบกับนักร้องอินดี้อีสานนะคนนี้คนแรกเลย สาร สารสินนะอันนี้เขาเป็นหนุ่มโรงงานนะแล้วก็มีผลงานเพลงแบบเสียงแบบเพราะมากเพลงงานเพลงเขาก็ติดชาร์ตไปอยู่ช่วงหนึ่งนะมีหลายเพลงนะเพลงอะไรนะยกตัวอย่าง ขอบใจเด้ออะไรอย่างนี้นะก็มีคนมา cover เยอะนะคนนี้นะ ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่งนะ <laughs> บอยพนมไพรนะคนนี้โอ้คนนี้ เสียงหวานมากนะคนเนี้ยเขาเคยมาเรียนอยู่ที่รามนะแล้วก็มาแต่งเพลงนะเพลงเขาเพลงอะไรนะบอยพนมไพรอ่ะโอ้จำบ่ได้ <laughs> เสียงหวานมากคนนี้นะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบติดชาร์ตไป เพลงดังดังมากดังมากนะคะแล้วก็ช่วงหลังๆมาก็อาจจะไปอยู่เบื้องหลังแทนนะสำหรับบอยพนมไพรนะเอ๊ะจำไม่ได้นะเสียดายเพลงจำไม่ได้นะเพลงอะไรนะบอยพนมไพรเนี่ยร้องเพลงอะไรนะช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะใครจำได้ว่าบอยพนมไพรเป็นเจ้าของเพลงอะไรนะดังมากเลยคอมเมนต์มาเลยนะแอดก็จำไม่ค่อยได้นะจำไม่ค่อยได้สำหรับบอยพนมไพรนี้นอกจากหน้าตาแล้วนะก็เสียงเขาเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์นะจะเป็นแบบเสียงหวานๆแหบนิดนึงแหบนิดนึงนะแล้วก็ประกอบกับหน้าตาที่หล่อเหลาของเขานะคนนี้มาเลยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกชายของคุณตำรวจนะคนนี้อยู่แถวๆฝั่งอุบลเราหรือเปล่าท็อปมซท็อปมซเขาก็ทำวงดนตรีนะแล้วก็เป็นเจ้าของวงแล้วก็มีวงของตัวเองก็ถือว่าได้รับความนิยมนะคะเขาหนุ่มคนนี้ก็เวลาเล่นสดนี่ก็แบบใส่เต็มที่เหมือนกันนะก็เล่นสนุกเล่นสนุกคนนี้หลังๆท็อปมซก็จะเห็นในบทบาทของยูทูบเบอร์นะสำหรับท็อปมซเคยเปิดไปเจอนะของหนุ่มท็อปเนี่ยเขาก็จะไปสายแบบเที่ยวธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะก็เป็นการใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะหลังจากที่ก็ประสบความสำเร็จในนามนักร้องมีวงของตัวเองไปแล้วนะสำหรับท็อปมซหนุ่มเอมหนุ่มแอมนะทิดแอมทิดแอมคนนี้โอ้โหเพลงเขาดังมากนะเพลงเนี่ยมีเพื่อนที่แต่งให้นะเขาดังมากเลยบักคนซัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็นใหญ่นี่ คือแบบเป็นแบบ หนุ่มอินดี้อีสานที่ร้องเพลงนี้ได้กินใจมาก แล้วก็ดังในวงเล่าดังอะเพลงนี้นะ บักคนชั่วเนี่ย <laughs> ดังมาก แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังยอดวิวก็ยังขึ้นอยู่นะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับ ทิดแอมนะคะก็หวังว่าจะมี ทุกๆคนจะมีผลงานใหม่ๆออกมาให้เราติดตามกันนะคะเขาก็จะเป็นหนุ่มมาดเซอร์นะคนนี้นะทิดแอมนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนผู้บ่าวไทบ้านนะแต่งตัวก็คือผู้บ่าวไทบ้านนะ เสียงหนุ่มแอมก็จะเป็นเอกลักษณ์นะเป็นแบบ กระชากใจชัดเจนนะ บักคนชั่วนะในเนื้อเพลงก็จะเป็นแบบแฟนเก่าแต่งงานนะแล้วก็ทิดแอมนี่ก็เป็นเหมือนกับเสียผู้เสียคนไปนะคะแล้วก็แฟนก็ หนีไปแต่งงานเพราะชีวิตลำบากที่มาคบกับทิดแอมอะไรประมาณนี้นะถ้าผิดพลาดประการใดก็ แอดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะสำหรับทิดแอม มานมรอนมการคนนี้ การชื่ออะไรนะแต่เพลงเขาเพลงทศกัณฐ์นะเนาะเพลงเขาโหคนนี้เป็น ดังมากนะเพลงเขาจะออกแนวแบบเป็นหนุ่มลิเกนะโอ้หน้าตาหล่อเหลาเลย เพลงแบบ ใครจำชื่อเพลงได้ของแต่ละคนนะคอมเมนต์มาเลยนะสำหรับหนุ่มการ นอกจาก เสียงที่หวานกระชากใจแม่ยกนะก็ รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็แบบเป็นดาราได้เลยนะคนนี้นะ พักหลังๆก็ไปเล่นละครที่เป็น บทแบบพระเอกลูกทุ่งอะไรแบบนี้นะ สำหรับหนุ่มการนะจำชื่อจริงไม่ได้นะใครจำได้หรือตกหล่นจากที่แอด พูดไปก็มาคุยกันนะในคอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับหนุ่มการคนนี้ก็คือทุกคนที่ เอาขึ้นมาคุยก็คือเป็นคนอีสานหมดเลยนะหนุ่มคนนี้หน้าตาเนี่ยไม่บอกเลยว่าเป็นหนุ่มอีสาน <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหนุ่ม ขอนแก่นหรือเปล่านะคะ หลังๆก็ การก็มีโอกาส ได้ไปแสดงละครนะน่า จะเป็นช่อง วันนะช่องวัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทั้งนักร้องแล้วก็เข้ามาสู่วงการ นักแสดงได้ดีอีกคนหนึ่งเลยนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้ ต่อไป เป็นใครไปไม่ได้นอกจากลูกพี่ของเรานะคะ ไสว่าสิบ่ทิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน เพลงนี้ดังมากนะดังหลายปีเลย ดังหลายปีเลยหนุ่มก้องนะคะหลังๆเขาก็มีผลงานเพลงออกมา ให้แฟนๆได้ให้ FC ได้ฟังได้ชมกันเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ที่พัฒนาตัวเองไปมากกว่านั้นคือ มีละคร แล้วก็มีการ เล่นสดที่แบบ สนุกมากสำหรับหนุ่มก้องห้วยไร่ของเรานะ นอกจากในหน้าที่ของนักร้องในบทบาทของนักร้องแล้วหนุ่มก้องก็ยังเป็นนักธุรกิจนะห้วยไร่อีลีน่าของเขานะเขาทำธุรกิจครอบครัวนะ หนุ่มคนนี้เลยกำลังมาแรงตอนนี้เป็น น้องรักของ จอห์นนี่มือปราบอีกคนหนึ่งนะ เพลงดังมากเลยเขามาซี เพลงเขามาซีใครร้องได้นะใครจำเนื้อได้พิมพ์มาร้องว่ายังไงนะเขามาซีเนี่ย เกี่ยวกับ เป็นบทละครเนาะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะตำนาน พราหมณ์ นางมัทรีนะกับ ชูชกนะก็ เขียนได้ดีมากเพลงนี้เขียนได้ดีแล้วก็ทำให้หนุ่ม คนนี้เนี่ยคือดังขึ้นมานะจาก การสร้างสรรค์ของ คุณจอห์นนี่มือปราบนะนักธุรกิจแล้วก็ตำรวจที่ น้ำดีของเราอีกคนหนึ่งนะคะเพลงสำหรับเพลงนี้ตอนนี้ยอดวิวกำลังพุ่งเลยนะเพลงนี้เขามาซีนะคะ สำหรับเพลงนี้นอกจากจะ มีนักร้องที่แบบเป็นดาวรุ่งขึ้นมาใหม่แล้วนะคนเขียนเพลงก็ได้รับคำชื่นชมเยอะว่าเป็นการเขียนเพลงที่แบบดีมากนะที่ดีมากนะสำหรับเขามาซี การถ่ายทำ MV ก็ได้รับการชื่นชมนะเพลงนี้ก็ ไปถ่ายทำตามแบบวิวธรรมชาติที่แบบ สวยมากของทางอีสานนะ หนุ่มคนนี้ แอดก็จำชื่อไม่ได้ใครจำได้คอมเมนต์มานะคะน่าจะเป็น X สุภกิจหรือเปล่า X สุภกิจเจ้าของเพลงเขามาซีนะคะโดย ลูกพี่ของเขาไม่ใช่ลูกพี่นะคะเป็นคนนี้ อ้ายมันคนกระจอกไม่ใช่นะ คนนี้เขียนเพลงได้ดีมากบุ๊กสุภการนะคะเพลงของเขามีหลายเพลงนะเป็นคนกระจอกนะเพลงเขานะ ร้องยังไงไม่รู้แอด จำเนื้อเพลงไม่ได้อะ หนุ่มบุ๊กเนี่ยเป็นคนที่แต่งเพลงได้เก่งมากเป็นนักแต่งเพลงด้วยแล้วก็ร้องเองด้วยนะเขาจะเป็นหนุ่มอินดี้อีสานที่มีความสามารถ ครบเครื่องอีกคนหนึ่งนะก็ เป็นหนุ่มมาดเซอร์ แล้วก็เป็นหนุ่มไทยบ้านเลยนะไทยบ้านเลยนะ เพลงของเขาก็มีหลายเพลงนะ มีคนกระจอกมีอะไรอีกมี อะไรนะมี โอ้ดังหลายเพลงหลายเพลงนะช่วงนี้ก็เป็นแต่ละเพลงก็มีเนื้อหาที่เข้าถึงได้ง่ายนะคะ จาก ของคนอีสานเองแล้วก็คนภาคอื่นๆด้วยสำหรับหนุ่มบุ๊กสุภการนะคะ ก็ ขอให้แบบเขียนผลงานเพลงดีๆแล้วก็มีผลงานเพลงใหม่ๆให้เราฟังได้เรื่อยๆสำหรับ อินดี้อีสานของเรานะ แล้วยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะนะเราจะไปดูว่าคนต่อไปจะเป็นใครนะนี่เลย คนที่หนุ่มบุ๊กเขียนเพลงให้อ้ายมันคนพอกระเทิน บ่หล่อบ่สมเจ้า สิเอาอิหยังไปสู้กับเขา <laughs> หนุ่มเมฆอภิสิทธิ์นะหนุ่มคนนี้เล่นดนตรีสด เล่นดีมากนะเล่นดีแต่กำลังได้รับความนิยมจ้างงานนี่คือ คิวยาวมากตอนนี้นะนอกจากจะ มีเอกลักษณ์ในการร้องนะหนุ่มเมฆอภิสิทธิ์ก็ดูแลตัวเองก็โอ้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะบิวอัพตัวเองจากผอมๆขึ้นมาแบบสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็โชว์ซิกแพคนะให้สาวๆหน้าเวทีได้กรี๊ดกันแน่นอนสำหรับหนุ่มเมฆอภิสิทธิ์นี่ก็เป็นการสรรสร้างของ คุณจอห์นนี่มือปราบอีกคนหนึ่งนะคะสำหรับผลงานเพลงหลายผลงานเพลงนะคะที่ หนุ่มเมฆอภิสิทธิ์ ได้ เป็นคนร้องขึ้นมาแล้วก็ นอกจากตัวเมฆอภิสิทธิ์เขาก็ยังมีน้องชายด้วยนะคะต่อมาเป็นคนนี้เลย ก่อนหน้านี้วันปี2ปีไม่มีใครไม่รู้จักคู่จิ้นนุกปาย นะหลายคนก็จะบอกเอ๊ะใครคือคู่จิ้นใครนุกปายนุกปายนุกปายคือใครอะนะ นุกก็คือมาจากบ้านสิงห์มิวสิกนะคะ นุกเนี่ยก็เป็นคู่จิ้นกับปายซึ่งเป็น สาวหล่อนะคะจะเป็นเขาเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็ มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ ทำคอนเทนต์นะแล้วจนมี FC ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ให้การติดตามแล้วก็ยอมรับ แล้วก็มีงานคู่มีงานโชว์ตัวมีงานอีเวนต์ต่างๆมากมายนะสำหรับหนุ่มนุก หลังจากที่ กระแสคู่จิ้นเริ่มซาลงหนุ่มนุกก็จะได้ไปแสดงละครได้แสดง MV นะคะ ต่างๆมากมายก็มีผลงาน แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอะไรเนี่ยค่ะมีผลงานด้าน การแสดงเข้ามานะคะ ก็เป็นอีกหนุ่มอินดี้คนหนึ่งนะคะหนุ่มทีเร็กคนนี้ทีเร็กคนนี้เป็นหน้าหวานนะหน้าหวาน ล่าสุดเขาออกเพลงใหม่แล้วโดยที่มีหนุ่ม นุก ธีรดลนั่นแหละเป็นพระเอก MV นะคะสำหรับทีเล็กเนี่ยเป็นคนที่ครบเครื่องเรื่องดนตรีอีสานมานะคะก็ เล่นพิณเก่งมากคนนี้ แล้วมีดนตรีอีสานหลายอย่างที่เขาเล่นได้นะคะก็ดังมาจากการ cover เพลงนะคะแล้วก็ ได้รับความนิยมมี FC มากมายสำหรับ หนุ่มทีเร็กนะแล้วก็ ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะแล้วก็มีผลงานเพลง cover เพลงของศิลปินอินดี้อีสานเนี่ยมากมายนะคะหนุ่มคนนี้นอกจากจะ หน้าหวานแล้วยังเสียงหวานอีกนะคะก็ เรียกเสียงกรี๊ดจาก FC หน้าเวทีได้เยอะมากนะคะสำหรับ หนุ่มทีเร็กอินดี้อีสานของเรานะ อันนี้มีมาอีกรอบนึงนะสำหรับ เมฆอภิสิทธิ์ในมุมน่ารักน่ารักนะหนุ่มเมฆอภิสิทธิ์นี่ก็จะชอบ สัตว์เลี้ยงนะชอบสัตว์เลี้ยงนะ อันหนุ่มเมฆอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่มี ภูมิหลังที่ดีมากนะคะเขามีลูกชายที่โตแล้วตอนนี้เขาก็ดูแลลูกชายเขาดีมากนะสำหรับ หนุ่มเมฆอภิสิทธิ์นะแล้วก็ ดูแลครอบครัวนะคะหลังจากที่ เขาประสบความสำเร็จ ในนามของนักร้องนะก็ ดูแลครอบครัวดูแล คุณพ่อคุณแม่ <coughs> ดูแลลูกนะได้ดีมากสำหรับ หนุ่มคนนี้ แล้วก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็น คนพอกระเทินนะแล้วก็อะไรอีกที่เป็น เพลง อินดี้อีสานนะที่ ขึ้นชาร์ตแล้วก็มียอดวิวเยอะนะคะสำหรับการแสดงสดของหนุ่มเมฆอภิสิทธิ์นี่ก็ คนดูเยอะเหมือนกันนะคะตัดภาพมาที่คนนี้เลยซุปเปอร์สตาร์อีสานทุกวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเบิ้ลปทุมราชนะคะนอกจากหนุ่มเบิ้ลจะมีความสามารถแล้วหน้าตาของเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมาโดย หนุ่มเบิ้ลก็มีการยอมรับว่าไป ทำเสริมหล่อนะคะเป็นการปรับ จมูกนะคะก็ทำให้หนุ่มเบิ้ลมีโงเ่เฮงมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะหนุ่มคนนี้ก็ดังมาจากการ เกิดในโซเชียลนะจนมาเป็นศิลปินของค่ายอาสยาม แล้วก็มีความสามารถในการแต่งเพลงเอง เล่นดนตรีอีสานนะมากมายหลายอย่างนะปัจจุบันก็มีผลงานในด้านการแสดงด้วยแล้วก็ ยังร้องเพลงอยู่แล้วก็ มีผลงานด้านละครมีการ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้านะคะมากมายนะคะและสาวคนนี้คะแนนนัชนันนะคะหลายๆคนอาจจะชื่นชอบโดยเฉพาะแอด เสียงน้องแบบเสียงเพราะมากใสเป็นแก้วเลยนะเสียงใสมากนะน้องคะแนนนะก็ อยู่ในค่าย สิงห์มิวสิกนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้น้อง ยังอยู่ค่ายนี้ไหมนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย น้องจะ cover เพลงผู้ชายอ่ะที่เป็นในแบบฉบับของตัวเองได้ดีมากนะด้วย รวมทั้งเพลงที่เป็นเพลงผู้หญิงด้วยน้องก็แบบ มีความสามารถในการร้องในแบบฉบับของตัวเองนะเวลาเล่นสดเนี่ยก็ แฟนๆก็เยอะแยะติดตามมากมายนะสำหรับ คะแนนนัชนันนะ สำหรับคะแนนก็ได้มีผลงานมานานนะคะนานตั้งแต่ยุคแรกๆของ นักร้องอินดี้อีสานนะคะก็จนทุกวันนี้ก็ยังมีผลงานอย่างต่อเนื่องนะเช่นเดียวกับคนนี้นะคะแบมไพรินนะก็ เอ๊ะใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แบมไพรินน้ำแข็งหรือเปล่าน้ำแข็งนะน้ำแข็ง อะไรนะน้ำแข็งทิพวรรณไหมถ้าแอด ดูผิดก็ขอโทษขออภัยนะน้องๆเขาจะคล้ายๆกันนะน่าจะเป็นน้องน้ำแข็งนะคนนี้แล้วก็ เป็น สาวสวยอินดี้คนหนึ่งที่ เล่นสดได้สนุกมากแล้วก็ เสียงดีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะก็ มีผลงานเพลงออกมาให้เรา ผลงาน cover ออกมาให้เราฟัง อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเล่นสดหรือจะเป็น ในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะก็ฝากติดตามน้องๆได้นะคะรวมทั้ง การ เล่นคอนเสิร์ตนะคะเล่นดนตรีสดนะคะตามร้านต่างๆนะคะ สำหรับน้องน้ำแข็งก็ มียังตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่าน่าจะยังไม่มีเพลงของตัวเองนะหรือว่าถ้ามีแล้วก็แอดก็ขอโทษขออภัยฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะว่าจะเป็นการเล่นดนตรีสดหรือการมีผลงานต่างๆในด้านของการแสดงและการร้องเพลงนะสำหรับน้องน้ำแข็งนะ อาร์มชุติมาคนนี้เลยนะ เมื่อก่อนก็ดังคู่มากับลำไยนะก็เป็นผู้สาวขาเลาะมานะคะ ก็เป็น รุ่นแรกๆของ อินดี้อีสานที่เป็น นักร้องอินดี้สาวนะก็ มีเสียงเป็นของเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือเสียงน้องจะแหบๆหน่อยเนาะแล้วก็ ตัวเล็กๆนะแต่มีพลังเสียงเยอะมากสำหรับ น้องอาร์มชุติมานะคะ ก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองมาไม่ว่าจะเป็น ผลงานในด้านของพรีเซนเตอร์หรือว่าการทำธุรกิจต่างๆนะคะ อาร์มชุติมาก็ แต่ก็ยังร้องเพลงอยู่นะแต่ก็ยังรับงานร้องเพลงมีงานอยู่นะแล้วก็ ฝากติดตามน้องอีกคนหนึ่งด้วยนะคะรวมทั้งน้องกระต่ายพรรณนิภาคนนี้นะคะก็ดังมาตั้งแต่ยุคแรกๆที่น้องเริ่มเข้าสู่วงการนักร้องอินดี้อีสานนะคะก็ ถึงน้องจะมาเจอข่าวฉาวอยู่พักนึงนะคะ ก็ ตอนนี้ก็กลับมานะมีชีวิตใหม่แล้วก็มีผลงานเพลงมีทำธุรกิจขายออนไลน์นะคะน้องก็ทำมาหากินมีความตั้งใจมากก็ฝากสนับสนุนน้องกระต่ายพรรณนิภาอีกคนหนึ่งนะคะก็มีความตั้งใจในการที่จะ ดูแลครอบครัวนะคะก็อะไรที่มัน ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปว่าจะมีข่าวเสียหายอะไรต่างๆนานานะ ก็ น้องมีโอกาสได้ไปดูน้องเล่นดนตรีสดครั้งหนึ่งก็ น้องเล่นดนตรีสดได้แบบ มันมากเหมือนกันนะมีพลังเยอะ นะก็ ฝากสนับสนุนน้องๆอินดี้ทุกคนด้วยนะคะ ก็ ผลงานเพลงน้องๆอินดี้อีสานเนี่ยก็ จะมีหลายคนนะคะรวมทั้งคนนี้ด้วยเนทกาแฟนะคะอันนี้ก็มีเสียงเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเล่นสดมีพลังเยอะนะคะก็ฝากสนับสนุนแล้วก็ฝากเชียร์เพราะว่ามันเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ การมีนำเสนอวัฒนธรรมอีสานเนี่ย มันก็เป็นเหมือนเรา นำประเพณีอีสานออกสู่สายตา คนในภาคอื่นหรือคนในต่างประเทศแล้วก็ เช่นการเล่นดนตรี การนำดนตรีอีสานมาประกอบการเล่นดนตรีสดอะไรเงี้ยก็ ฝากสนับสนุนด้วยนะก็ชื่นชมทุกคนนะคะสำหรับน้องเนทกาแฟก็ มีวงดนตรีเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ ทำธุรกิจ หลายๆอย่างควบคู่ไปกันกับการร้องเพลงนะคะสำหรับคนนี้เลย มินตรานะคนนี้ เสียงดีมากนะคะล่าสุดน้องก็ เข้าไปอยู่ในน่าจะเข้าไปอยู่ในค่ายใหญ่นะถ้าแอดผิดพลาดประการใด <laughs> ผิดพลาดอีกแล้วนะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็ สำหรับน้องมินตราก็มีผลงานเพลง โอ้เยอะมากทั้ง cover แล้วก็ ร้องเขาเรียกว่าอะไรนะ battle กับ นักร้องชายนะ สำหรับมินตรานะก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ น้องประกวดในรายการต่างๆแล้วก็ได้รับรางวัลมา มากมายเหมือนกันนะคะสำหรับมินตราก็ฝากนะเพราะว่าน้องมีความสามารถในด้านการร้องเพลงน้องเป็นศิลปินที่ ดีและที่เก่งมากนะคะก็ ขอให้น้อง มีผลงานนะคะให้เราได้ดูได้ชมอย่างต่อเนื่องรวมทั้งคนนี้ด้วย กวางจิรพันธ์นะคนนี้ก็เสียงแหบมากในแอดจะชอบเป็นพิเศษในเสียงที่เป็น ธรรมชาติเป็นเอกลักษณ์ของกวางจิรพันธ์นะเสียงก็จะแหบๆหน่อยนะก็ คนนี้ก็เป็นยุคแรกๆของอินดี้อีสานนะนักร้องอินดี้สาวก็ cover เพลงแล้วก็ดังในโซเชียลมาตั้งแต่ ยุคแรกๆนะคะสำหรับกวางจิรพันธ์แล้วก็มีผลงานเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ยัง รับงานเล่นคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ติดตามแฟนๆได้ ชื่นชม ต่อเนื่องนะคะก็ ฝากกำลังใจให้ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะน้องๆทุกคนที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้เราได้ชมกันนะคะแล้วก็ ถือว่าเป็นความภูมิใจของคนอีสานนะคะก็ คนสุดท้ายของเรานี่เลยนะจะไม่พูดถึงไม่ได้แล้วเพราะว่า เขาครบเครื่องมากนะคะน้องลำไยไหทองคำนะครบเครื่องมาก นอกจาก เสียงร้องเขาก็มีโอกาสโชว์ในการ เต้นนะในท่าเต้นนะทั้งร้องทั้งเต้นถือว่าครบเครื่องเลยคนนี้การร้องก็ไม่แพ้ใครนะก็มีการโชว์เพลงช้าด้วยนะแล้วก็ ส่วนการเต้นก็แน่นอนนะดังทะลุไปถึงบราซิลนะสำหรับเพลงยายแล่มของเขานะ แล้วก็ เพลงอีกหลายๆเพลงนะที่ ลำไย เล่นให้เราดูนะไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์ต่างๆคือตอนนี้น่าจะคิวยาวเหยียดเลยคิวยาวเหยียดเลยนะคะสำหรับน้องลำไยไหทองคำนะคะก็ เป็นอีกซูเปอร์สตาร์อีสานอีกคนหนึ่งของเรานะคะที่ มีผลงานให้เราติดตามกันตลอด หลายๆปีนะไม่ใช่แค่ปีเดียวไม่ใช่งานยาวแค่ปีเดียวงานน่าจะยาวหลายปีสำหรับลำไยไหทองคำรวมทั้งต่างประเทศด้วยนะคะก็ฝากนะคะ FC ทุกคนนะคะสนับสนุน ไม่ว่าจะคนภาคอื่นนะคะก็ฝากด้วยนะคะ